ก็จะให้อาหารปลานะครับวันนี้ หลังจากที่ปล่อย ไปสามวันแล้วครับ เมื่อวานก็มาให้ครับตอนเย็น แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ คือที่ ตกใจก็คือมันมีลูกปลาดุกอยู่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น ปลาดุกนาหรือเปล่านะครับ แม่ของมันอาจจะ มาจากทุ่งนาโน่นนะครับ ขึ้นมาไข่ตรงนี้นะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีครับ จะเลี้ยงต่อดีไหมครับ จะเลี้ยงต่อหรือว่าจะ หยุดแค่นี้ครับ อ่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นมานะ ปลาก็แข็งแรงดีครับ เดี๋ยวมาดูลูกปลาดุกกันนะครับ เมื่อวานขึ้นมาเยอะมากนะครับตอนเย็น วันนี้มันอาจจะอิ่มอยู่ก็ได้นะไม่เห็นขึ้นมา เห็นไหมครับลูกปลาดุก ตัวแดงๆครับขาวๆแดงๆครับ ผมว่าน่าจะมีเยอะนะครับ เริ่มขึ้นมากินแล้วครับ นี่ฮะขึ้นมาเต็มเลย ก็ไม่ทราบว่าเป็นปลาดุกนาหรือเปล่าครับ ก็ไม่รู้ว่าแม่มันยังอยู่หรือเปล่า อาจจะออกไปแล้วก็ได้นะ <coughs> ไม่เห็นแม่มันขึ้นมากินเลย เอาปลานิลมาปล่อยแต่ได้ลูกปลาดุกแทนครับ เยอะมากเลยครับน่าจะ หลายร้อยตัวนะครับ สุดนู่นหลายวาดนู่นไหนก็ขึ้นมากินหมดเลยครับ เนี่ยจนสุดนู่นเลย คิดว่าปลาดุกนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันขึ้นมา จากทุ่งนามาไข่ มาไข่ไว้แล้วก็ออกลูกตรงนี้ ขึ้นมากินเต็มเลยครับแดงๆละเล็กๆ เอายังไงดีครับถ้าจะเลี้ยงปลาดุกก็ต้องหา อะไรมากั้นรอบบ่อนะ <coughs> ไม่งั้นพอมันโตขึ้นฝนตกมามันก็จะ ออกได้นะครับ มันเป็นปลาดุกธรรมชาตินะครับ เต็มไปหมดเลยลูกมัน ดูแล้วน่าจะหลายร้อยนะครับ ถ้าจะเลี้ยงมันจะคุ้มหรือเปล่าครับกับค่าหัวอาหาร ปลานิลก็ปล่อยไปห้าสิบตัวครับ ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีปลานะผมก็มานั่งเฝ้าอยู่หลายวัน ว่าไม่มีปลาช่อนก็เคยก็เลยเอาปลานิลมาลงครับ แต่ก็ดันมีปลาดุก นี่ครับ ตัวใหญ่เท่านิ้วก้อยก็มีฮะตัวเล็กๆแดงๆก็มีครับ มันมีสองรุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มีสองแม่หรือเปล่า <coughs> นี่เต็มไปหมดเลยครับ